ครับผมก็เปิดตัวหนังนะครับ Disney and Pixar Elio นะครับ ก็จะเข้าฉายวันที่ 19 มิถุนายนนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์เลยครับ ก็สามารถเข้ามาดูกันได้ครับ ทั้งแบบ Soundtrack เลยแล้วก็พากย์ไทยเลยครับ
วันนี้ได้เฉลยแล้วเนาะว่าโค้ชว่าเป็นใครใช่ปะ
เลยได้ครับ ก็พากย์เป็นตัวละครลับ
เอา
อ่าก็ยัง
ไม่เฉลยแล้วนะ
นี่คือเฉลยแล้วเนาะ
ใช่ ก็อยากให้ไปลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนในเรื่อง แต่ว่าเดายากนิดนึง ถ้าใบ้นะก็คือจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับตัวน้องกอร์ดอน
อ่า
เออไม่รู้ว่าตัวไหน
อ่าแสดงว่ายังมีมากกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ อะไรนะครับ
เขายังมีมากกว่าหนึ่งตัวใช่ไหม
มีหลายตัวละครอยู่แล้วครับ ใช่
อ่า
เป็นครั้งแรกของโฟร์ทเลยสำหรับการพากย์
ค่ะ
ใช่ ครั้งแรกในชีวิตของผมที่ได้พากย์เป็นแบบของดิสนีย์ด้วยครับดิสนีย์พิกซาร์ด้วยก็เป็นเกียรติเป็นศรีต่อวงตระกูลผมมากครับ
อืม อื ม
ก็สนุกมากแล้วก็ ประทับใจมากในการพากย์ครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นงานใหม่ๆที่เราไม่เคยลองทำแล้ว เราลองได้เป็นตัวละคร แต่ว่าเป็นการ์ตูน
อ่า
แล้วก็ไม่ใช่ตัวเราเองเลยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าสนุกมากครับ
อันนี้เคยเป็นอีกหนึ่งความฝันของ
ก็เคยดูมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็รู้สึกว่า เออ เราก็อยากทำตรงเนี้ย แต่ว่าคนก็จะผมพูดไม่ค่อยชัดไง
อืม
เออ แล้วเขาก็จะบอกว่าพูดไม่ค่อยชัดไม่ค่อยชัด แล้วก็พอได้มาพากย์อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าต้องเรียน แล้วก็พอเรียนปุ๊บก็ฝึกมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าตัวละครนั้นก็เป็นตัวละครที่ผมจะชอบ แล้วก็จะจำไปตลอดชีวิตเลย
ยากไหม
อะไรครับ
ยากไหมตอนเราได้พากย์ครั้งแรก
ยาก ก็จะว่ายากก็ยาก แต่ว่ารู้สึกว่าสนุกมากครับ เพราะว่าเสียงที่ผมพากย์ลงไปในหนังที่พากย์ไทยที่กำลังจะได้ยินอ่ะที่คนกำลังจะได้ยิน ก็คือไม่ใช่เสียงผมเลยครับเป็นเสียงใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมพากย์
อ้าวแล้วถ้าสมมติว่าแฟนๆเข้าไปดูในโรงแล้วเนี่ยเราจะรู้ไหมว่าตรงไหนคือเสียงโฟร์ทอ่ะ
ลองจับเอาไม่น่ารู้
อ้าว
ใช่
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าจนจบแล้วกลับมาแฟนๆก็มาถามเอ๊ะตรงไหนนะ <laughs> ทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ต้องดูอีกรอบไง
อ่า
นะ ต้องดูหลายๆรอบจนกว่าจะรู้
เออ
แล้วอย่างครั้งแรกที่เรารู้เลยว่าเฮ้ยเราจะได้พากย์ตัวการ์ตูนเนี้ยมันรู้สึกยังไง
ดีใจครับดีใจครับ ก็พยายามตอนแรกคิวเหมือนจะยากหายากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามหาคิวให้ตรงกับทางทีมดิสนีย์อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ออกมาเป็นผลงานภาคอันนี้ครับ
ถ้าเทียบระหว่างแสดงกับพากย์อะไรมันยากง่ายกว่ากัน
เออค่ะ
พากย์ยากมากนะผมพากย์เสร็จผมไม่ได้พากย์เยอะแบบ บทเยอะมากอะแต่ว่ารู้สึกเจ็บคอเลยอะ
อืม
พอพากย์แล้วโอ้โหเจ็บคอมากเลยเพราะว่าเราใช้ช่องเสียงไม่ถูกแล้วเราปิดเสียงอะเออเราพากย์ไปด้วยแล้วผมก็ขำตัวเองไปด้วยเพราะเสียงมันแบบ มันประหลาดอะมันคือเอเลี่ยนอะเออ
อันนี้มันต้องเรียน
มีครับก็จะมีครูมาสอนถึงที่เลยแล้วก็เรียนกับเขาแล้วเขา ก็จะพยายามแบบเค้นเราให้เรา
อ๋อค่อยๆพยายามแบบเรียนเสียงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ผมให้เต็ม10เลย
เออมันกันเข้าไว้
ถ้าจับผมได้ถ้ารู้ว่าผมพากย์ตัวไหนเนี่ยผมให้รางวัลเลยจริงๆขอรางวัลผมมาได้เลยจริงๆที่
เออ และเป็น challenge รางวัลคืออะไรก่อนเลย
อะไรครับ รางวัลคืออะไรอ่ะ ก็อยากได้อะไรก็บอกมาเลย
บอกได้ทางไหน
อะไรนะครับ
บอกได้ทางไหน บอกได้ทางไหน
บอกได้ก็บอกมาเลยเนี่ยเจอไงก็บอกเลย <laughs> อยากได้อะไร
ถ้ามีคนตอบถูกขึ้นมาบ้านพร้อมที่ดินเข้าแล้วนะตรงเนี้ย
อ้าว
ได้ไหมได้เลยไหม
ได้ ได้สิ ได้สิ
อ่ะงั้นฝาก
แสดงว่าโฟร์ทมั่นใจมากเลยว่ายังไงแฟนก็จะจับไม่ได้แน่
จำไม่ได้จำไม่ได้
เอาละเอาละอย่างนี้
ท้าเลยเนี่ยท้าเลย เนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยท้าเลย
อ่ะถ้างั้นให้โฟร์ทฝากให้แฟนๆนะมาดูหนังเรื่องนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ฝากแฟนๆนะครับมาดูหนังเรื่องนะครับ Disney and Pixar Elio นะครับวันที่ 19
โอ้ยกันน้อย
มิถุนายนนี้นะครับในโรงภาพยนตร์นะครับผมทั้ง Soundtrack แล้วก็พากย์ไทยเลยครับ
เห็นมี
ความยินดี
พี่ชายมาแสดงความยินด
มีช่อ
อ๋
ี
ดอกไม้ยังไง
อ
แต่รอบนี้ไม่ได้ส่งรถมาเองยังไงรู้ก่อนปะ
ใช่ ก็ อะไรนะครับ
รู้ก่อนไหม
รู้ก่อนไหม
ไม่รู้ก็ตอนแรกนึกว่าเอ้าอยู่ดีมาได้ยังไงมาร่วมงานเดียวกันเหรอก็ไม่ใช่เพราะว่างานนี้มันมีเราแค่คนเดียวกับพี่ๆ3คนใช่ไหมแล้วก็โผล่มาพร้อมกับดอกไม้
รอบนี้ดอกทานตะวันอีกแล้วนะ
อะไรนะครับ
ดอกทานตะวันอีกแล้ว
ใช่
หกดอก
ครั้งที่ 6ดอกใช่ไหมอ๋อเพราะว่าเพิ่มขึ้นทุกๆปีใช่ไหม ได้เป็นครับผมก็ดีใจดีใจครับดีใจอยู่แล้ว
แต่ตอนแรกที่เราเห็นเขามา
อะไรนะครับ
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็ตกใจไม่คิดว่าจะมา
เขาพูดอะไรกับเราบ้างไหมเมื่อกี้
พูดอะไรเหรอครับ ไม่พูดยิ้มยิ้มอย่างเดียว ยิ้ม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 สงสัยเขินมั้ง
เขาเขินหรือเราเขิน
เออ ไม่เขาน่าจะเขินเพราะว่าไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้กันเพราะว่ามันแบบ แต่ละคนก็งานแบบยุ่งด้วยแล้วก็พอเขาเสร็จงานปุ๊บเขาก็มาหาก็ดีใจครับดีใจ
เพราะก่อนหน้านี้เราเองก็ไปเซอร์ไพรส์เขาเหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ใช่
เป็นยังไงตั้งใจไปเลยไหม
ก็ตั้งใจไปครับวันเกิดเพื่อนทั้งทีนะก็เลยแบบ ก็เป็นคนที่เราอยากเซอร์ไพรส์เขาอะไรเงี้ยในวันเกิดก็ไป
วางแผนนานไหม
วางแผนเหรอครับไม่นานก็คือวันนั้นวันเกิดเขานั่นแหละแล้วก็โทรหาว่าอยู่ไหนอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกว่าอยู่แถว แถวลาดพร้าวบอกได้แหละลาดพร้าวแล้วผมทำงานแถวลาดพร้าวพอดี
ไม่ไกลอะเนาะ
ไม่ใช่ไม่ไกล
อ่ะ
คือลาดพร้าวของเราอ่ะผมก็เข้าใจว่ามัน
อ่ะ แล้ว เรากับเขาไม่เท่ากัน
โซนเดียวโซนเดียวกันใช่ป่ะ
อืม
ผมก็เอ้ย โกหกแล้วบอกว่ายังไงผมก็ไปแล้วผมก็โกหกว่าโหไกลไม่ไปไม่ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าลาดพร้าวผมกด ชั่วโมงกว่า
อะไรนะต้นลาดพร้าวกับท้ายลาดพร้าวอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้วผมก็เอาไงดีวะแต่ว่าก็อยากไปหาเขาแล้วก็กดสั่งเค้กใน Grab ใน Grab
อ่าแกร็บ
ใช่
มาละ แกร็บมาแล้ว
<laughs> สั่งเค้กใน Grab ใช่
เออ
Grab Food ครับใช่ก็ใช้โค้ดส่วนลดไปด้วย
อ่า
ใช่แล้วก็สั่งเค้กมา
เป็นไง
ลงปุ๊บแล้วก็ไปส่งให้เขาถึงที่ครับใช่ครับไปถึงที่กองไปรอเป็นสองสามไปชั่วโมง2
อ่า
ชั่วโมงเลยไปนั่งคุยกับพี่พร้อมเพราะว่าเขาติดซีนอยู่ เออ
แต่เราตั้งใจจะไป
ตั้งใจไปหา
มีเรื่องหนึ่งเนาะว่าเพิ่งประกาศงาน
เพิ่งประกาศเลย
ประกาศแล้ว
ตัวปัง แฟชั่น
อ๋อใช่ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับ
เป็นไง
ครับก็เดี๋ยวฝากทุกคนด้วยนะครับผมจะมี <laughs> อีเวนต์นะครับที่ปารีสนะครับวันที่น่าจะ23เอ้ย24
สี่
ใช่24แต่ว่าก็จะโพสต์ภาพให้แฟนๆได้เห็นอยู่เรื่อยๆแหละ
ก็รอแฟนๆดูลุคตั้งแต่สนามบินเลยเนาะ
ใช่รอดูลุคว่าจะมีลุคไหนบ้างครับก็วันนี้ก็จะไปดูโชว์ครับที่ปารีสของหลุยส์วิตตองครับก็ จะมีพี่ๆศิลปิน
อ่า
ดังๆเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงของโลกมาด้วยแล้วเดี๋ยวจะแอบไปถ่ายรูปแซมภาพไปเก็บความทรงจำมาฝากพี่ๆด้วยครับผม
ตื่นเต้นไหมโฟร์ท ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากมากเลย
แต่ก็ถือว่าเราจริงๆเราได้ไปเกือบทุกปีเลยเหมือนกันนะ
ใช่
จากหลายๆแบรนด์เนาะ
ครับก็ดีใจขอบคุณที่ให้โอกาสครับน้องโฟร์ทครับ
แล้วรอบนี้เราจะพาลุคนี้ด้วยผมทรงนี้
ใช่รอดูลุคเลยครับ
เอามีเรียกลุคอะไรนะสีนี้
อ่ะ
มันม่วง
อันนี้เหรอ สีเทาแล้ว
เออตอนนี้เป็นสีเทาแล้วมันเข้ากับ
ก็มีพี่แล้วก็หลานอีกคนหนึ่ง ก็รู้สึก ดีนะครับดีก็เราก็ไปทำบุญแหละเราไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก
อืมหรอ หรอ แล้วเรารู้ไหมว่าด้ายแดงเนี่ยอันนี้เขาขออะไรเรื่องอะไรบ้างเออเขาขอเรื่องอะไร
คือผมรู้สึกว่าการไปทำบุญของผมคือการแบบ ทำทานแหละรู้สึกว่าไปทำทานแล้วก็รู้สึกว่าไปแบบขจัดสิ่งไม่ดีที่มันอยู่ในชีวิตออกจากร่างกายเลยเออใช่ก็หลวงพ่อก็อาบน้ำมนต์ให้รู้สึกว่าเออก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็รู้สึกว่าเออตอนนี้สิ่งไม่ดีจะออกไปในชีวิตแล้วอะไรเงี้ย
แล้วนี้เราแบบเลือกที่จะไปกับครอบครัวด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครอบครัวไปทำบุญ
ใช่ครับก็สนุกดีครับ สนุกดี
แล้วเราเห็นอาโฟร์ทอาจจะค่อนข้างสนิทกับแม่มากๆเลยล่าสุดเห็นแบบไลฟ์ด้วยกันอย่างเงี้ยทะเลาะอะไรกัน หนูทะเลาะอะไรโดนไปหนึ่งโบกไปตะปื๊บนึงอย่างเงี้ยอะ
คือไม่อยาก จะคุยด้วยแล้วตอนนี้
ทำไมงอนยาวเหรองอนแม่เหรอ
คือพี่คิดดูผมก็ feel แบบผมอยากอยู่กับแม่ผมก็อ้อนแม่เอาหัวไปถูเล่นถูนู่นนั่น
อ่า
ป้าบเขาดิ
อ่า
โหพี่แล้วมันเจ็บมากนะ พี่ไม่โดนพี่ไม่รู้หรอก
พี่ไม่รู้ใช่ลูกพี่ไม่รู้
คือมันเจ็บมากแล้วผมรู้สึกว่าไม่ใช่เลยไม่ใช่เรื่องที่จะควรจะตีหัวลูก
แต่
ที่
ล่าสุดนี่เขามีแจ้งมาว่าแม่ส่งดอกไม้มาง้อนะ
อ๋อไหน
อ่ะยังไงอ่ะเดี๋ยวนะแล้วก่อนไม่เอาลูกไม่ร้องลูก
จริงไหมเนี่ย
เลยเออ ดอกไม้ของ
โอ้โห โอ้โห
นี่
โอ้โหจะร้องไห้จะตายแล้ว เออหายโกรธก็ได้หายงอนก็ได้
เป็นยังไง
อะไรครับ
เป็นยังไงครับเห็นไหมแม่รักเราที่สุดนะรู้หรือยัง
อะไรครับ เออขอบคุณแม่
อืม
ทำไมไม่มาล่ะ ไปนวดตัวแล้วระบม โอเค ดีใจอยู่
กลางโลกวิดีโอ